สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมตังจากช่อง TKGaming นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปพาเดิน Quest ทานาทอสกันนะครับผม เพราะว่านะครับตอนนี้ก็มี Battle Pass ซีซั่นห้าอยู่นะครับ แล้วก็มีเพื่อนอาจจะยังไม่เคยลงดันทานาทอสครับไม่รู้ว่าจะเดินยังไงอะไรยังไงนะผมเดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินดันทานาทอสนะครับจะได้ไปทำ quest ได้อย่างสบายๆ แล้วก็เกาะกันได้อย่างชิลๆนะครับผมนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลางั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไป let's go เริ่มต้นเลยนะครับผมให้เพื่อนๆมาที่ map Who Who Field ศูนย์หนึ่งนะครับผมซึ่งจะอยู่ที่ map ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนเดินมานะครับ อยู่ตรงที่ตรงนี้นะครับ จะมีจุดบวกอยู่นะฮะให้เราคุยกับ ทานาทอส Tower Guide คนนี้นะครับ เพื่อเข้าไปยังหอคอยทานาทอสนะครับผม นะฮะ <coughs> ก็เข้าหอคอยไปนะครับผม ก็จ่าย ห้าพัน สามพัน นี้ก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่ว่าเราได้สมัครเป็นเนี่ยแต่ตัวนี้ผมสมัครไปแล้วนะครับผมให้เราเดินเข้าไปที่หอคอยนะครับผมนี่เดินเข้าไปแบบนี้ นะเสร็จปุ๊บนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาเลยนะครับผมนะให้เราไปคุยกับแอดมินตรงนี้ก่อนนะครับผม <coughs> นะครับเพื่อทำการสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมสมัครเป็นพนักงานชั่วคราวนะครับ เมื่อสมัครเป็นพนักงานชั่วคราวได้แล้วเนี่ย warp ถึงจะเปิดนะครับผมเราสามารถขึ้นไปยังวัดทานาทอได้ที่ตรงนี้นะครับผมให้เราคุยทานาทอ Tower Guide ตรงนี้นะคุยไปนะครับ ทางเข้าดันเนี่ยจะอยู่ที่ <coughs> รอยต่อระหว่างชั้นหกกับชั้นเจ็ดเพราะงั้นเวลาเราจะไปให้เราไปที่ชั้นเจ็ดนะครับผม อ่ะไปที่ชั้นเจ็ดแล้วออก warp มานะครับเราก็จะมาหยุดอยู่ที่ชั้นหกตรงนี้นะครับผม เอ็น พี ซี ก็คือคนนี้นะชื่อว่าลูมินนะครับผมอันนี้คือ เอ็น พี ซี เปิดเข้าดันนะครับอ่ะ เราก็สร้างตี้พาเพื่อนลงอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะแล้วเราก็กดคุยกับลูมินเขานะครับ เพื่อเป็นการสำรวจ dungeon นะครับหอคอยธนาทอสแห่งนี้นะครับ <coughs> ก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับโอเครอบนี้คนยังไม่เยอะมากอ่ะเข้าได้แล้วนะครับ ก็เข้าไปกันเลยครับ อืม โอเคครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับผมก็ให้รอกันมาให้ครบทุกคนก่อนนะครับจากนั้นก็เดินขึ้นไป อ่าข้อควรระวังนะครับผมแนะนำว่าให้หัวตี้เป็นคนคุย quest เพียงคนเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุยกันมั่วซั่วเนี่ยเดี๋ยวมันจะงงกันนะครับแนะนำให้ อ่าหัวตี้เป็นคนคุยคนเดียวแล้วก็ที่เหลือเนี่ยให้นะครับลูกทีมเนี่ยคอยเกาะหัวตี้ไปเฉยๆนะครับเดินตามเฉยๆไม่ต้องกดไม่ต้องทำอะไรนะครับผมอ่าให้เราคุยกับลูซิลนะครับอ่า ลูซิลเนี่ยจะเป็นคนบอกว่าให้เราไปตามหา อัญมณีสี่ชิ้นนะเพื่อขึ้นไปยังจุดหอคอยสูงสุดของทานาทอสนะครับผม ก็คือหมายความว่าอ่าเงื่อนไขนะครับง่ายๆเลยนะครับคือ ทั้งทีมนะครับผมจะต้องมีอัญมณีทั้งสี่ชิ้นอยู่แต่แนะนำว่าให้คนเดิน quest เป็นคนเก็บคนเดียวนะครับจะได้ไม่งงนะครับผม ก็คือจะขึ้นไปตีบอสทานาทอสได้เนี่ยจะต้องมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับอ่ะเมื่อเข้ามา warp นะครับผมก็จะมาถึงตรงห้องนี้ก่อนนะครับยังไงเข้ามาเจอห้องนี้เสมอนะครับอ่ะ ทีนี้ให้คุยกับคนนี้ครับผม Dame of Sentinel นะครับ คุยประมาณสามรอบนะครับแล้วเขาก็จะปล่อยออกมาเต็มเลยนะครับผม ให้เราเคลียร์ศัตรูให้หมดนะครับผม ให้เราเคลียร์ศัตรูให้หมดนะครับผมอ่า monster เลือดค่อนข้างจะเยอะนะครับประมาณน่าจะประมาณ สี่ห้า ล้านได้ละมั้งนะครับ เท่าที่ดูนะครับแต่ก็ไม่น่าลำบากมากกว่าแหละครับช่วยๆกันตีได้นะครับผมอันนี้ช่วยๆกันตีได้นะครับ คือเคลียร์ห้องให้หมดนะครับ ก็เดินตีเดินเคลียร์ไปให้หมดนะครับ monster ค่อนข้างเยอะอยู่ก็ระวังโดนรุมด้วยนะครับ อืม โดนรุมด้วย พอเดี๋ยวเราเคลียร์จนหมดเนี่ยเดี๋ยวว่ามันก็จะเปิดเองนะครับผมก็สำรวจทุกซอกทุกมุมนะครับเพราะว่าเราต้องเคลียร์หมดทั้งห้องนะฮะเพื่อนๆนะครับอืม ตรงนี้ช่วยๆกันตีได้ครับผมนะช่วยตีได้ครับเวลาเดินก็เดินลงมาครับเดินลงมา คือมันจะเดินอ้อมเป็นรูปตัวยูครับผมเดี๋ยวเราต้องไปทางขวาบนนะฮะเออให้เราเดินลงมาอ้อมลงมาครับมันจะเดินลงมาเรื่อยๆเลยเป็นรูปตัวยูเลยครับผมอ่ะเดินลงมาเป็นรูปตัวยูนะครับตรงนี้ถึงถึงแย่สุดแล้วก็เลี้ยวขวามานะครับผม อ่าเสร็จปุ๊บเราก็เคลียร์ให้หมด เราจะต้องขึ้นเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เราต้องขึ้นไปแล้วนะครับผมอืม มาคนเดียวก็จะช้าๆหน่อยนะครับแต่ถ้ามาเป็นทีมก็ช่วยๆกันตีได้ครับเพื่อนๆไม่มีอะไร หลักการของดันหอคอยดันธนาคือ เคลียร์ monster ให้หมดครับไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวมันจะมีชั้นหนึ่งที่เราจะต้องระวังนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าชั้นไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวติดตามรอกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้ ยังไม่ถึงจุด โอเค อ่ะ โอเคขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถึงจุดแล้วนะผมคือชั้นนี้เดินง่ายมากครับเดินลงมาสุดออกขวาเดินขึ้นมาครับจะเจอวัดเนี่ยเพราะเดี๋ยวเขาก็วิ่งกดแล้วแต่ว่าเราเคลียร์หมดแล้วนะครับผมเดินเข้าห้องไปนะครับ อ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยครับผมอ่ะเจอห้องพักระหว่างทางแล้วก็เดินขึ้นวาร์ปต่อนะครับ อืม อ่ะห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับ เราก็ เหมือนเดิมครับ เคลียร์ monster ให้หมดเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับผม แต่มันจะมี เดี๋ยวมันจะมี mini boss ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับผม แต่เนี้ย mini boss ตัวนี้ใครจะช่วยตีก็ได้ครับนะ ไม่ได้มีส่งผลอะไรเกี่ยวกับเรื่อง quest นะครับ แต่ตอนแรกให้เราเคลียร์ตัวพวก พวก monster ทั้งหมดในห้องก่อนนะครับ mini boss ถึงจะเกิดนะครับผม อะไรอ่ะ ลูกทีมช่วยกันตีได้ครับ อันนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ถ้าเราเคลียร์จนหมดแล้วละมั้ง ยัง <laughs> ยังไม่หมดนะครับ ต้องไปดูทุกซอกทุกมุมนะครับผม monster มันชอบแอบนะครับ อ่ะเขาจะขึ้นเลยครับว่าทานาทอสโดเลอร์ปรากฏตัวแล้วนะครับผม ให้เราไปจัดการเขานะครับ อ่ะ อ่ะพอจัดการเสร็จปุ๊บนะครับ ก็มาคุยนะครับ เราก็จะได้อันนี้มา อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีส่วนสำคัญอะไรในเรื่อง quest นะครับ แค่เคลียร์เสร็จก็ได้ item มาเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรนะครับ คือห้องจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือจะมีแบบอ่าเคลียร์บอสได้หมดตี mini boss อะไรอย่างนี้นะครับผม อ่า ง่ายๆนะครับ อืม อาจจะพูดย้ำบ่อยหน่อยเพื่อให้เพื่อนๆจะได้เออคอยตามไปนะครับ อืม อ่า อ่าชั้นนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับ มันจะสุ่มชั้นไปเรื่อยนะครับผม บางทีก็อาจจะเจอชั้นนี้ก่อน บางทีอาจจะเจอชั้นที่แล้วก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ สุ่มนะ ไม่ต้องระวังอะไรมากมาย อันนี้ก็ Earthquake นะครับ ช่าง <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เออ ก็ Earthquake ไป โอ้ย นะครับ ถ้ากลัวโดนเวทหนักๆก็ อืม นะครับ ก็ใบ def สักใบก็ได้นะ <laughs> นะครับ อ่ะ เคลียร์ไปครับผม พวกนี้ธาตุมืดก็ของชอบบีชอปแล้วครับ ง่ายๆ นะฮะ โอเค โอเค ไปเคลียร์ เราหัวเราะน่ากลัวมากเลยนะครับ อืม ยังไม่หมด โอเค นี่ครับ อ่า ทาทอสเดสเปโร่เกือบกดตัวแล้วนะครับผม เราก็ไปจัดการเขาเหมือนกันนะครับ เคลียร์ให้เสร็จปุ๊บ จบ คุย จบ เสร็จได้สีแดง อย่างที่พูดไปครับ ไอเทมนี้ไม่ได้มีผลอะไรกับ การเรื่องการตีเรื่องเรื่อง quest แบบอันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ใครจะตีใครจะเก็บคุยได้หมดเลยนะครับ แต่แนะนำให้หัวตีคุยดีกว่าจะได้ไม่งงไม่สับสนนะครับ อืม นี่เราก็เดินตามไปกับพวนเลยครับ เดินตามไปกับพวนเลยนะครับ อ่า เพราะงั้นด้านนี้ก็ ถ้าจะพ่วงอะไรก็ลำบากหน่อยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องพ่วงหรอกนะครับ มันค่อนข้างลำบากอยู่ อ่ะ ทีนี้มาถึงชั้นนี้แล้ว ก็คือ Memory of Odium อันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าเพชรอัญมณีสี่ชิ้นจะอยู่ที่ชั้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ ใครหัวตี้จะต้องเป็นคนเก็บอัญมณีนะครับผม ส่วนเพื่อนๆที่มาเกาะหัวตี้นะครับ ช่วยเคลียร์ monster ได้แต่อย่าไปกดไปคลิกอะไรนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงงเอานะ เออ เหมือนเดิมครับผมให้เราเคลียร์ monster ให้หมดนะครับเหมือนเดิมเลย นะฮะ อ่ะทีนี้ผมบอกก่อนนะครับอัญมณีเนี่ยเดี๋ยวพอเราเคลียร์มอนเสร็จนะครับรวมถึงเคลียร์ mini boss ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะมีขึ้นควันตรงนี้ครับสี่จุดตรงนี้นะครับผมมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ที่เราขึ้นควันมาเราต้องเก็บอัญมณีครบสี่ชิ้นนะครับอ่ะ โอเคทีนี้เราก็เดินเคลียร์ไปนะครับ ตรงที่เก็บอัญมณีมันจะมีไม่มีอยู่แค่สี่ที่นี่นะครับผมมันจะอยู่ประมาณฝั่งซ้ายสองที่ฝั่งขวาสองที่นะครับ อ๋อแล้วก็อย่าไปมือบอลกดคุยอะไรนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวดันมันเจ๊งเอานะ <laughs> ผมบอกก่อนนะครับดันมันพังง่ายมากนะครับ ไม่งั้นต้องเสียเวลาลงใหม่นะครับ อืม นะฮะ มันเป็นค่าพิษใช่ไหมเนี่ยยิงโฮลี่เบาเหลือเกิน <laughs> โอเคไม่เป็นไร นะครับค่อยๆเคลียร์กันไปนะครับ ที่นี่ monster ก็โหดใช้ได้อยู่ นะครับเคลียร์ไปช่วยกันเคลียร์ได้นะครับอันนี้ช่วยเคลียร์ monster ได้นะครับแล้วก็ ถ้าเคลียร์ monster เสร็จแล้วปุ๊บก็ให้เพื่อนๆไปรอที่อ่าตรงห้องขวาล่างเพื่อจะเป็น warp ไปห้องต่อไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันแต่เอาตอนนี้คือผมต้องไล่เคลียร์ monster ให้หมดก่อนเนาะอืม ไป ไม่มีอะไรแตกเหรอ <laughs> กำลังหวาดเสียวว่ามีอะไรแตกหรือเปล่านะครับโอเคไม่มี นะฮะ อ่ะเนี่ยครับตรงนี้ก็มีอีกที่หนึ่งนะครับที่จะต้องมาเก็บอัญมณีแต่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้เราเคลียร์ monster ให้หมดทั้งห้องก่อน หมดแล้วยังหวะ โอเค แต่ทั้งหมดมันจะขึ้นแจ้งเตือนเลยครับว่าอ่า mini boss ปรากฏตัวแล้วอะไรอย่างนี้นะครับน่าจะแจ้งเตือนเหมือนกัน ห้องนี้ก็จะห้องหาไปเยอะหน่อย นะครับเหมือนจะยังไม่หมดนะ ต้องไปนั่งหาก่อนอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ยโอ้ ไปแอบอยู่แถวไหนกะ อ่ะโอเค แอบอยู่แถวนี้นะ อ่ะทีนี้ พูดมาถูกปลดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บนะครับ ตอนนี้ต้องเคลียร์ mini boss ก่อนนะผม ก็คือพี่พี่เนี่ยพี่หมีตรงนี้ครับ คือเดี๋ยวพี่หมีจะเกิดตรงสี่ห้องนี้แหละนะครับผม ก็ให้ใครมาตีก็ได้นะครับ แล้วพอตีพี่หมีเสร็จควันจะขึ้นตรงนี้ครับ ให้เรากดตรงนี้เราจะได้ Memory Blue มา ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกครับ มันแค่ปลดไปไปชั้นถัดไปนะครับ อ่า เพื่อนๆ คนที่เกาะมาสามารถเดินขึ้นชั้นต่อไปได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องให้หนึ่งคนอ่ะมาเก็บไอมีให้ครบก่อนนะครับผม อ่ะ อย่างเนี้ยมันจะมีอยู่ สี่จุดนะครับ เนี่ยจุดแรกนะครับผม อ่ะ จะบอกว่าไอ้พวกนี้มันจะ random นะครับผม มันจะมีอยู่สี่ที่ random นะครับ เพราะงั้นเราต้องมาเช็คทั้งหมดสี่ที่นะครับ อ่ะเนี่ยผมได้สีสีฟ้ามาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อนะครับผม อ่ะจะมีตรงนี้ตรงนึงครับ ก็คือตรงซ้ายล่าง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปตรงซ้ายบนกันนะครับ เดิน <coughs> ขึ้นมาเฉยๆเลยครับ อ่ะ มีตรงนี้เหมือนกัน อ่ะ ตรงนี้ไม่ขึ้นแต่ว่าไม่มีนะครับ อ่ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เราเดินต่อ นะครับ อืม เดินต่อ แล้วก็ไปตรงขวาบนนะฮะ ขวาบน ตรงนี้ ขวาบน อ่ะ ไม่มีเหมือนกัน <laughs> ครับ แสดงว่าอยู่ขวาล่าง น่าจะมีสามที่นะ อืม ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ให้เราเช็คด้วยว่าครับ คือตอนเราออกจากชั้นนี้นะครับผม เราจะต้องมี เอ็น มีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับผม อ่ะ เห็นไหม มีสามจิมีสามที่พอดี ผม งั้นผมจะมีสี่ชิ้นพอดีนะครับ อ่ะ สี่ สอง สอง สาม สี่ อ่ะ โอเค ครบ ต้องมีสี่ชิ้นนะครับ สีฟ้า สีเหลือง สีแดง สีเขียว ครบนะครับผม ต้องมีครบสี่ชิ้นนะครับ ถ้าไม่ครบแล้วเดินขึ้นไปต่อจนหมดดันพังนะครับ อ่ะ เพราะงั้น หัวตี้เช็คดีๆด้วยนะครับ ว่าต้องมีไอ้ไม่มีครบสี่ชิ้นนะครับผม อ่ะ โอเค ไปต่อ ของเราครบแล้ว อ่ะ ไปครับ อืม เดี๋ยวบอกครับ ถ้าไม่ครบดันพังครับ เริ่มใหม่นะครับ เพราะงั้นก็เช็คดีๆด้วยนะครับ อ่ะ โอเค นะ ตรงนี้ก็มีอะไรครับ สู้กันตามปกติที่บอกมันจะสุ่มชั้นครับ ไอ้สี่ชั้นเนี้ย ไอ้ memory ต่างๆมันจะสุ่มนะครับผม สุ่มเดี๋ยวเจอบ้างไม่เจอบ้างอะไรนะครับ อ่ะ สุ่มๆกันไปนะ อ่ะ โอ้ย แข่งโป๊ก เอื้อ โอเค เหมือนเดิมครับผม บอสก็จะเกิดตรงนี้นะครับผม แล้วก็เคลียร์เข้าไป เสร็จปุ๊บ อ่ะ บอสก็เกิดมาพอดี อ่ะ โอเค อ๋อ สู้มินิบอสครบสี่ตัวก็จะไปชั้นก่อนรองบอสแล้วนะครับ อ่ะ เหมือนเดิมก็เดินตามกันมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เดินตามกันมาเรื่อยๆ อ่ะโอเคเมื่อถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ แนะนำให้เพื่อนๆรออยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับนะ เพื่อนๆที่เกาะมานะครับ อยู่ตรงนี้กันก็ได้นะครับ ส่วนคนที่เป็นหัวตี้ก็จะต้องมาเดิน quest กันต่อนะผมก็วิธีเดินก็คือนะครับ เราจะต้องกดเสาทั้งหมดสี่เสานะครับไม่ใช่สี่สี่ห้าเสานะครับผมเสาแรกให้กดตรงนี้นะครับอ่า Angel Statue in the Sky ครับกดตรงนี้ครับอ่า มันก็จะมีอนาล็อกขึ้นมานะครับผมก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับ ไม่ได้สำคัญสำคัญอะไรก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเขานะครับอ่า ตรงนี้ก็จะมีลูกจะมี monster ด้วยนะครับ ก็คือมอนทานาสิบสองนั่นแหละนะครับ อืม นั้น รออยู่ตรงนี้ก่อนกันตรงนั้นกดถ้าเกาะมาแล้วสู้ไม่ไหวก็อยู่ตรงข้างหน้าเกาะได้นะครับ เพราะว่า monster มันเก่งอยู่นะ แล้วก็คุยกับนี่ครับ Origin Statue นะครับ ถ้าจำชอบตามนั้นเหรอนะครับอ่ะจากนั้นก็นี่ครับอ่ะ Green Statue of White นะครับตรงนี้ นะ เมื่อคุยเสร็จปุ๊บก็ให้ขึ้นไปด้านบน นะครับ แต่ถ้าใครที่สู้ไหวก็จะมาช่วยก็มาอยู่ตรงกลางแล้วคอยเคลียร์ monster ให้หัวตี้ก็ได้นะถ้าใครที่แบบเออพอจะแบบสู้ไหวนะครับ แต่ถ้าเกิดสู้ไม่ไหวก็รออยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ จนกระทั่งนะครับ Stone Barrier ถูกเปิดใช้งานแล้วก็ให้เดินมาที่ตรงกลางกันนะครับ จะได้ gem black มาอ่ะตอนนี้เราต้องมี gem ทั้งหมด ห้า อันแล้วนะครับผมเพื่อ เราจะได้ใส่ gem ทั้งหมดเข้าไปในนี้นะครับ แล้วเปิด ทางไปยังธนาทรนะครับอ่ะแล้วก็ใส่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะโอเค warp แล้วครับผม warp อยู่ตรงกลางนั่นแหละครับที่ผมยืนนะครับ อ่ะตอนนี้เราจะเข้าสู้กับธนาทรแล้วนะผมนะแต่ว่า dungeon นี้เนี่ยจะมีกิมมิคอยู่เล็กน้อยนะครับผมนะแนะนำว่าถ้า warp มาแล้วนะครับ อย่าเพิ่งรีบกดอะไรนะครับ คนที่พ่วงมาหรือเกาะมาให้เดินลงมาข้างล่างรอตรงนี้กันก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็อย่ากระดุกกระดิกไปไหนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกน้องของธนาทรมันจะเดินเข้ามาต่อยนะครับผม อืม นะครับ ส่วนหัวตี้นะครับ หัวปุ๊บให้คุยกับควันก่อนนะครับอ่ะ คุยกับควันก่อนเสร็จปุ๊บให้ลงเดินมาสมทบกับเพื่อนๆข้างล่างก่อนนะครับ แล้วอ่านอนาล็อกดีนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดเราพลาดขึ้นมานี่พลาดเลยนะ ดูดีๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องอยู่เฉยๆไม่มีอะไรครับนะ รอไปก่อน นะครับ อ่ะทีนี้ครับอ่ะให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับอ่ะมันจะมีคำว่า Guardian of Anger Guardian of Odium Guardian of Dolor นะครับผมก็หมายความว่าเราต้องตีเสาตามชื่อนี้นะครับ ไล่ตั้งแต่ Anger Odium แล้วก็ Dolor นะครับ ห้ามสลับกันนะครับ ถ้าสลับกันเมื่อไหร่ทานาจะตีแรงแล้วโกรธแล้วก็ตีไม่แล้วเราจะตีเขาไม่เข้านะครับนะงั้นระวังกันด้วยนะครับ อ่ะ โอเค ตามนั้นนะครับงั้นก่อนไปผมขออนุญาต buff สักเล็กน้อยนะครับก่อนสู้กับเขาเพราะว่า ทานาก็เก่งใช้ย่อยนะครับ เลือด สี่ร้อย ล้าน นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ อ่ะโอเค ก็ส่วน เพื่อนๆที่มาเกาะก็อยู่ตรงนั้นไปครับ ไม่ต้องกระดุกกระดิกไปไหนครับ เดี๋ยวให้หัวตี้จัดการนะครับ อันนี้หัวตี้เหนื่อยหน่อยนะครับ อ่ะใส่ Anger ตรงนี้ อ่ะผมก็เขี่ย Anger ไป นะครับ ของเราก็จะเป็น Anger Odium Dolor นะครับ อ่ะ Anger Odium Dolor นะครับ ตามนี้ เสาก็จะสุ่มไปนะครับ ตามที่นะครับ เพราะงั้นต้องมาเช็คทุกๆที่นะ ให้เรามาดูตามแง่งนะครับผม อันนี้เป็นเสาอะไร เสา Odium อ่ะโอเค ผมตี Odium ต่อนะครับ อ่ะ Odium เสร็จถูกทำลายแล้ว อ่ะเราไปหา Dolor อีกเสาหนึ่งครับ อืม อีกเสาหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นเสา อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ อ่ะ ไม่ตีครับ ไมโลไม่ใช่นะครับ เป็นเสา Dolor อ่ะ เราต้องไปหา Dolor Dolor อยู่นี่หรือเปล่า อ่ะ Dolor อยู่นี่ อ่ะ เคลียร์เสร็จปุ๊บ อ่ะ เมื่อเคลียร์เสร็จปุ๊บนะครับ อ่ะ ก็ให้เดินกลับไปสมทบเพื่อนๆก่อนนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณว่า อ่ะ ตีครบแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้คนเดินตามหัวตี้ขึ้นมาเพื่อไปสู้กับธนาธรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอบัฟให้เราก่อนสักเล็กน้อยนะครับ บอสมันอันตราย นะครับ มันมีลูกน้องยุเยอะเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ยิงไปแล้วผมปรื้อเข้าไป โอ้ย เวแม่งแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ my god อ่ะ มาสู้กันใหม่ครับผม เมื่อกี้พลาดนะครับ ดูแล้วน่าจะ ผมว่าธนาธรน่าจะแปลงร่างเป็นตัว โบเคนธนาธรแล้วครับนะ เดี๋ยวยังไงเราคงจะต้องจัดเต็มกันอีกทีนึงนะครับ เมื่อกี้พลาดไปนะครับ แย่ชะมัดเลยนะฮะ โอเค ดูสภาพเวทเขาแรงมากเลย คงต้องแมงทองแล้วแหละนะครับ อืม เดี๋ยวผมหาของแป๊บ อืม หาโล่ก่อน โล่ อ่ะ โอเค ผมต้องใส่ ผมต้องใส่แมงทองแล้วแหละนะครับ ไป อ่ะ ขอยาเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ดูถูกไม่ได้นะธนาธรเนี่ย น่าจะโหดจัดนะฮะตอนนี้ อืม ตอนนี้ไม่รู้ว่าเสามันไอ้นี่ใหม่แล้วด้วยหรือเปล่านะครับ น่าจะยังนะ โอเค น่าจะนี่ยังได้อยู่ เดี๋ยวลองมาดูอีกทีนึง โอเค เพราะถ้าเกิดสุด ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเกิดเคลียร์ไม่ทันเนี่ย เดี๋ยว มันจะต้องเกิดเสาใหม่ด้วยแล้วมั้ง อะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยว ว่าอีกทีนึง แต่ตอนนี้ไม่รู้ธนาธรไปไหนแล้วนะ เจอแล้ว ผมว่ามันแปลงนั่นไง ผมว่าแล้วมันแปลงร่างแล้วครับผม เหมือนจะยังไม่ได้กันแสงนะ โอเค ได้อยู่ไปโบเคนทานาทอสไปแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็โอ้สู้กับทานาทอสครับ มันๆนะครับผมตอนนี้โอ้ยเวทกระจงกระจายครับ ตีกัน โอเคเรียบร้อย <laughs> นะครับ โอ้ยแมงทองช่วยชีวิต <laughs> เกือบไปเลี้ยวนะฮะแม้ว่ายังไม่เปลี่ยนร่างนะนะโอเคได้อยู่นะครับ อ่ะเมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับ ก็รางวัลก็อาจจะมีพวก Fragment of Sin อะไรอย่างนี้มานะครับ อ่ะก็เก็บไว้ครับมันเป็นของทำ quest เนาะอืม นะครับก็จบดันก็คุยกับคนนี้ครับลูซี่นะครับผมก็เป็นการจบดันครับอ่ะรบกวนด้วยนะเสร็จนะครับไม่มีอะไรนะครับ อ่ะพอข้อควรระวังนะครับเพื่อเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกคนคุยกับลูมินด้วยนะครับ เป็นการปิดดันด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะลงต่อไม่ได้นะครับอ่ะโอเค นะครับสำหรับการลงดันทานาทอสก็มีเพียงประมาณนี้นะ <laughs> โอ้โหนะครับเนี่ยมีตายโชว์ไว้ทีหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณ สำหรับการเข้าชมด้วยนะครับผมไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TKGaming กันด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมเป็นการช่วยเหลือผมได้มากๆเลยนะครับทำให้ช่องนี้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากช่อง TKGaming ไว้กับเพื่อนๆผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ